อุบลบ่ถิ่มกันทั้งเบิดที่ให้คำแนะนำผมวิธีการทำงานของผม และเครดิตสุดท้ายผมก็ขอให้ กับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนทุกๆฝ่ายตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่รวมร่วมก็จะมีอีกทีมหนึ่งส่งข้อมูลต่อให้สสจ.จังหวัดอุบล
อืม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 
นะครับ นะฮะ
คนอุบลไม่ทิ้งกันมาเยี่ยมนะครับ
โอ้
ตัวนี้นึกว่าเป็นศูนย์ call center หรือแก๊ง call center หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อตรงจุดนี้ครับนี่ครับคือศูนย์ประสานงานนะครับศูนย์บัญชาการของจอนนี่มือปราบนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเฮากับอุบลราชธานี ในวันนี้เป็นวันที่3ที่ผมจะเอารถไปรับนะครับแล้วก็จะเปิดต่อรับเรื่อยๆโดยที่จะ เอาพี่น้องเฮากลับให้ได้มากที่สุดที่ติดอยู่ห้องก็สิเอามาให้ขึ้นรถให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลยว่า แต่ละฝ่ายแต่แผนกน้องๆในทีมนะครับ ก็ได้ ผมวางแผนวางระบบเต็มที่ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางกลับอุบลด้วยรถทัวร์ของทีมงานจอนนี่มือปราบนะครับโทรด้วย3เบอร์นะครับ อาจารย์เองมีเบอร์อะไรบ้าง
ตอนนี้มี3เบอร์ครับนี่
ครับเบอร์ครับเบอร์ยังนะครับ
096
ครับ
831 1266ครับนี่เบอร์แรกนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ที่2กับ 0910759847 ครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0931801262 ครับ นี่3เบอร์นี้ครับคือที่มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องประสานงานไฟรถครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นครับสำหรับท่านใดที่โทรมา3เบอร์นี้นะครับ บางคนบอกว่าเอื้อย น้องจอนนี่อ้ายบ่มีรถ ออกไปขึ้นรถทัวร์นะครับ ติดต่อกลับมาผมจะมีทีม ที่ติดต่อประสานยังรถนะฮะตอนนี้ ซึ่งเป็นรถเบอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการพุทธมณฑลกทมบางบัวทองสมุทรสาครฝั่งธนกทมนนทบุรีนะฮะเพื่อจะให้รถเหล่านี้รวมทั้งแท็กซี่ฉุกเฉิน ไปรับพี่น้องเฮา มาขึ้นรถ หากบ่มีค่า เงินค่ารถนะครับ ผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เดี๋ยวผมโอนให้รถเขาเองนะครับแต่หากขั้นใดเขาจิตอาสา ส่งฟรีให้ผมกับกราบขอบพระคุณนะครับใจหนึงก็จะบอกไปนำตอนนี้ก็เนี่ยให้อยู่นี่ครับค่ารถเดี๋ยวข้าวนึงนะครับเรื่องบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวผมบอกสู่ฟังอีก
ครับผมครับผม โอเคครับครับ ตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับกำลังสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังรับเรื่องเลยใช่ไหม อืม อืมครับผมทีมงานเข้มแข็งมากเลย ประมาณจักนาทีต่อสายครับเอ้ยประมาณจักสายต่อนาที
สายละ1 ถึง 3ครับ
โอ้
คุยแล้ว
บางคนก็
ต่อกันเลย
คุยนานแน่
อ่าอืม ได้พักบ่ได้พักบ่โทรศัพท์สายเขานี่ บ่ได้พักเลย
พักเลยครับ
เขาโทรมาได้จักโมง
โอ้ย
เออน้องบอกว่าพี่จอนนี่ช่วยหนูด้วยอยู่ในคอมเมนต์ <laughs> เออโทรมาเบอร์ไหนครับ
โทรมาเบอร์ เลย
096 ค่ะ
096
09
831 ค่ะ 1266 ค่ะ
อ่า โอเคนะครับโทรมาเลยนะครับโทรมาเลยเดี๋ยวพี่จอนนี่จัดรถไปรับนะครับผมทีมงานเอาสู้ๆนะครับทีมงานตัวนี้โต๊ะเซตที่หนึ่ง ตัวนี้เซตที่สองเซตที่สองเป็นยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้รอรับและก็รอรับข้อมูลจากจิตอาสาทางกรุงเทพ
อืม อ๋อ
นะครับหมายถึงว่าจิตอาสาแบบว่าพี่จอนนี่ครับผมมีรถตู้นะครับผมมีรถกระบะนะครับพร้อมอุปกรณ์พร้อม
อืม อืมอืม
ก็ใหญ่เป็นอีกทีมที่จะลงข้อมูลเพื่อส่งต่อขึ้นกระดาน
อ๋อ ทีมซับ ทีม ทีม support ในกรุงเทพต่ออีกโอ้โห
ใช่ครับเพื่อส่งต่อขึ้นกระดาน
สุดยอดมากครับสุดยอด
นะครับตอนนี้คือผมวางระบบและหลังจากนั้นอีกทีมนู้นก็จะเป็นทีมศูนย์ประสานงานเพื่อกรองข้อมูลคน
อืมอืม
ขึ้นรถตามจำนวนที่นั่งนะครับ
ครับ
confirm ที่นั่งเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกทีมหนึ่งส่งข้อมูลต่อให้สสจ.จังหวัดอุบล
อืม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 
นะครับ นะฮะ ส่วนผมควบคุมการทำงานนะครับ
ทำงานเป็น สุดยอด
ฝากแชร์เลยนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าเห็นเบอร์โทรผม แชร์จนในพี่น้องเข้าได้เห็นเบอร์โทรผม 0968311206 ครับกับอุบลกับจอนนี่เบอร์นี้ครับ
โอเคตอนนี้มีหยังขาดเหลือบ่ครับพี่จอนนี่
บอกคือตอนนี้สิ่งที่ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับผมตั้งใจจะจัดเต็ม
อยาก
เอาว่าสิตั้งใจว่าสิเอาให้แปลนภายในมือเดียวจัก10 คันรถทั่วร์สินะแต่มันติดขัดตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะนำเรียนท่านทางสสจ.เพราะว่าปลายทางเฮานี่กันพี่น้องเฮาบุคลากรอาจจะเมื่อยล้าเนี่ยแม่นบ่ครับด้วย จำนวน การทำงานมีจำนวนจำกัดนะครับเลยบ่สามารถจะเอารถ มาส่งหลายที่ละหลายๆได้นะครับเดี๋ยวก็จะหารือปรึกษากับผู้รู้ผู้มีข้อมูลอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อจะดำเนินการ เอาพี่น้องเฮาขันมาไว้รักษาไว้นะครับเพอบางท่านหลายๆคนนะครับกะนอนป่วยล่อความหวังจากพวกผมล่อจากทีมงานเพจอุบลไม่ทิ้งกันของคุณออฟล่อจากทีมงานจอนี่มือปราบล่อจากพี่น้องเฮาที่จะไปรับหลายๆคนนะครับไผไปเอาเด็กกรแห่งดีครับบ่เกี่ยวครับสาวมาซอยกันพี่น้องเฮา จะเป็นหน่วยงานใดภาครัฐภาคเอกชนไผไปเอาพี่น้องเฮากลับมาซอยมากักโตมากินยาสมุนไพรมากินยาทางคุณหมอได้แห่งดี อ๋อโทษที่เสียงดังเขารับสาย
<laughs> อ๋อทีม call center <laughs> ตัวนี้เป็นครับ
ส่วนนี้จะเป็นประตูหน้าบ้านเพจผม
อ่าครับผม
นะฮะจะมีทีม
อืม
อยู่หน้าประตูหน้าบ้านเพจที่ติดต่อมาจะตอบตามข้อมูลข้อความที่ผมสั่งการไว้
อืม อืม อืมอืมอืม
ว่าจะให้ดำเนินการในส่วนไหนนะครับติดขัดอะไรก็ตามจะจบอยู่ที่จอห์นนี่มือปราบนะครับ
อืม
ขอบการทำงานทุกขั้นตอนมีกระบวนการของการทำงานของผมที่ชัดเจนรอบคอบและรัดกุมนะครับและเป็นขั้นเป็นตอนเปิดประตูบ้านในส่วนของทีมงาน
ครับ
เพจ นะครับ พี่มีผู้ติดตาม3 ล้านคน
อืม
เปิดประตูบ้าน
อืม
Facebook ส่วนตัว
อืม
ที่มีผู้ติดตามล้านกว่าคน
โอ้โห
เปิดประตูบ้านผู้ Line @Official พี่มีผู้ติดตามแสนกว่าคน
อืม
นะครับทีมงานจะตอบด้วยข้อความที่กองมาจากจอนนี่มือปราบด้วยการรับผิดชอบจากจอนนี่มือปราบหมดว่าเบอร์โทรไหนจังไหนนะฮะหลังจากนั้นก็จะส่งต่อเข้าสู่กระบวนการต่างๆตามสายที่คุยเพราะผมทำงานคนเดียวไม่สามารถที่จะควบคุมการทำงานได้ทั่วถึงนะครับสำหรับเบอร์โทร3เบอร์นะครับเป็นเบอร์เข้าสู่การช่วยเหลือ
อืม
0968311266 0910759847 และก็ 0931801262 3เบอร์นี้ สีผ้าพี่น้องเฮากลับบ้านโดยทีมงานจอนนี่มือปราบ สิ่งสำคัญ ผมขอยกเครดิตให้ด้านแรกนะครับคือคนพี่น้องที่ไปเอารถไปรับนะครับนี่คือผมขอยกเครดิตให้เลยบ่ว่าจะเป็นคนขับรถตู้คนอยู่เทิงรถตู้คนขับรถทัวร์คนอยู่เทิงรถทัวร์เครดิตนี่ผมยกให้เบิดผมบ่เอาเครดิตละเครดิตที่2ผมให้คุณทีมงานอุบลบ่ถิ่มกันทั้งเบิดที่ให้คำแนะนำผมวิธีการทำงานของผม และเครดิตสุดท้ายผมก็ขอให้ กับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆคนทุกๆฝ่ายตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ร่วมแรงร่วมใจและพี่น้องผมที่ซอยเงินซอยทองผมหักแพงผมมานะครับมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันน้ำผมนะครับผมจะเต็มที่สีฟ้าเอาพี่น้องเฮากลับให้เร็วที่สุด โดยขันมาเร็วกะสิได้เฝ้าหายไว้ สิได้กักโต14วันไว้นะครับตอนนี้บางคนนะครับยัง ไล่หนึ่งที่ผมลงโซเชียลที่ผมห้องไห้ทั้งน้ำตาตอนนี้ผมยังติดต่อบ่ได้ติดต่อมายังอาจารย์
บ่
นี่มาเบิ่งข้อความครับ
อยู่ไสมีคนเที่ยวเขาไปให้ตอนนี้
บอกเพิ่นมาเลย เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปให้ศูนย์กักโต เดี๋ยวครับผมคลิปที่ผมห้องไห้นี่แหละครับไล่นี่พี่น้องเฮาวังหันล่าสุดว่ายางมาอยู่ฮอดรีสอร์ทแล้วคือโทรศัพท์โทรออกบ่ได้ โทรเข้าก็บ่ได้เน็ตก็บ่มีขาก็ย่างบ่ได้ขาเน่า
อืม
ทักย่างมาขอ Wi-Fi เพื่อจะติดต่อจอนนี่มือปราบ
อืม
ผมห้องไห้ ล่าสุดได้คุยตอน4ผมทักไป4 ทุ่มยังบ่อ่านบ่หันทักมาแล้วเดี๋ยวเสียเอาไอ้เบิ่ง
อยู่ไสบุ
ซื้อมะม่อมา
มากเหรอ
ม่อมาแม่เอก
อืม บ่มีเน็ตบ่มีโทรศัพท์เออมีโทรศัพท์บ่มีเงินบ่มีเน็ตย่างไปหา Wi-Fi
แม่นคือโทรศัพท์
เพื่อที่ทักมาหาจอนนี่โอ้โห
แม่น ว่าเอาเขาไม่ผมกินแน่
โอ้ย
โอ้ยหาบ่พอมันหลาย
สะเทือนใจสะเทือนใจ
ข้อความผมหนาหลายแห้งครับเดี๋ยวผมเปิดให้มึงผมเนี่ยหนาวจะหาพอ
อืม
นี่
ติดต่อมาเลยครับ
<laughs> นี่ครับนี่ ผมยางมารีสอร์ทแล้วครับอันดับแรกผมตอบว่าด้วยความห่วงใยแห้งเด้อกินข้าวแล้วยัง มีเบอร์ที่ผมติดต่อบ่ครับบ่มีครับกินข้าวหรือยังรีสอร์ทซื้อหยังอยู่แถวไหนสะกดมาชัดๆครับติดต่อกับผมนะครับด้วยความเป็นห่วงโทรศัพท์บ่ดีเลยอ้ายเด็กขาดเด็กสัญญาณหายแต่สิโตน
อืม
ครับ
อืม
ให้ไปรับเนี่ยห้องไหมาเมื่อวานครับนี่แหละครับกำลังติดต่อ
อืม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  จากที่รับ feedback มานี่พี่น้องตอนนี้มีความเดือดร้อนหลายบ่หรือรุนแรงจั่งใดแหน่ครับตอนนี้
ณเวลานี้ครับ วิกฤตเกิดขึ้นกับพี่น้องเฮาหลายๆจังหวัดคนหลายๆคนที่อยู่ในกรุงเทพในปริมณฑลเยอะมาก
อืม
บางท่านคิดว่าเห็นรถทัวร์ไปรับเนี่ย นี่มันแค่ 2% ของ ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ นะครับผมจะนำเรียน บางคนมีเงิน
อืม
เขาสามารถเอารถกลับมาเองได้
อืม
ซุ่มบ่มีที่ล่ะครับ บาทเงินตกงานมาเป็นเดือน ค่าห้องกับบ่มีบางคนถูกไล่ออกจากงาน นะครับล่อความช่วยเหลือล่อความหวัง2วันแรกที่เปิดศูนย์ทำงานตอนนั้นผมยังบ่มี วิธีการที่จะหารถไปรับฮอดห้อง มามือนี้ผมพร้อมแล้ว ผมสิหารถไปรับพี่น้องเฮาฮอดห้องมาขึ้นรถทัวร์ของผมให้ได้ นะครับสะดวกไปขึ้นรถทัวร์มารถทัวร์ผมสะดวกไปขึ้นรถไฟผมสิไปส่งขึ้นรถไฟนะครับแต่ขันขึ้นรถทัวร์ผมต้อง ประสานข้อมูลกับทางหมู่บ้านของท่านให้ชัดเจนว่ามีเตียงรองรับหรือยัง มีจุดกักตัวหรือยัง หมู่บ้านของท่านโรงพยาบาลอำเภอของท่านพร้อมรับตัวท่านหรือยังหลังจากนั้นให้ท่านติดต่อผม คันท่านบ่มีรถมาหาผม ทั้งครอบครัว 311266 0910759847 นะครับ ผมห่วงใยนะครับ
เดี๋ยวจะปักเบอร์ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เนาะครับเนาะครับ
บท ครับ ผมห่วงใย กับมีแต่พี่น้องเฮานี่แหละครับสีซอยกันนะครับทุกคนคือฮีโร่เบิดครับบ่แม่นผมบ่เคยบอกว่าเจ้าของฮีโร่ คันเสียเฮ็ดให้เจ้าของดังผมดังแล้วผมเป็นฮอตเล่นฮอตหนังเป็นฮอตพระเอกหนัง เล่นเพลงก็100 ล้านวิวมาแล้วนะครับเงินทองก็บ่อึดที่ดินกับพื้นบักใหญ่ แต่สีเฮ็ดอยู่นี่ คือหัวใจผมครับ อุดมการณ์ของผมที่ผมเลือกมาจะเป็นตำรวจมาซอยพี่น้องประชาชน โจรผมก็จับครับบ่แม่นว่าผมบ่ทำหน้าที่ผมเพิ่งจับโจรบางสองมือนี่ว่างจากจับโจรผมก็เพิ่งมาซอยพี่น้องเฮานะครับทุกอย่างผมทำงานชัดเจนนะครับ เป๊ะเบิดทุกอย่างทุกขั้นตอนมีการประสานงานหน่วยงานทุกอย่างให้เกียรติทุกหน่วยงาน ยกย่องและให้เครดิตทุกหน่วยงานแม้กระทั่งคนขับรถผมก็ให้เกียรติให้เครดิตเขานะครับให้เจ้าหน้าที่จิตอาสาอยู่ทั้งรถผมก็ให้เครดิตเขาให้เครดิตพี่น้องที่ซอยเงินผมก็ให้เครดิตเบิด นะครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะสั่นเดี๋ยวผมสิได้ขออนุญาตลุยงานต่อก่อนนะครับเบอร์โทรผมฝากทางเพจนี่ปักหมุดให้ผมเลยนะครับเด้อนะครับปักหมุด3เบอร์เบอร์โทรเพื่อจะเดินทาง 31ผมมีรถไปรับอีกนะครับ30 31 1ผมก็มีรถไปรับอีกนะครับ ฝากติดตามผมทางช่องทางเพจของผมก็ได้ตะลึงกุ้งจอนนี่มือปราบด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะครับสู้ๆนะครับครับ
อะไรวะ